ถ้าหากว่าผมถามคุณผู้ฟังว่าทักษะอะไรกันที่เราจำเป็นต้องมีทักษะอะไรกันที่เทรดเดอร์นั้นจำเป็นต้องมี ผมเชื่อเลยว่าหลายๆคนเนาะก็จะนึกถึงทักษะการวิเคราะห์กราฟด้วยปัจจัยทางเทคนิคการวิเคราะห์กราฟด้วย Price Pattern Price Action นะครับรวมไปถึงทักษะในการวิเคราะห์กราฟด้วยปัจจัยพื้นฐาน แต่ว่าในวิดีโอนี้ผมไม่ได้มาพูดถึงเรื่องทักษะนี้ครับแต่ผมจะมาพูดถึงเรื่องทักษะที่ขาดไม่ได้เลยถ้าหากว่าเราอยากเป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จทักษะนี้คืออะไรเดี๋ยวในวิดีโอนี้เรามาชมพร้อมๆกันเลยนะครับ
uhas.com เราคือเพื่อนแท้นักเทรด
แต่ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับผมอยากจะพูดถึงเรื่องคำเตือนความเสี่ยงและจุดประสงค์ของวิดีโอนี้นะครับการซื้อขาย CFD หรือการซื้อขาย Forex การลงทุนนะครับมีความเสี่ยงสูงจึงไม่เหมาะกับนักลงทุนทุกๆคนมูลค่าของการลงทุนก็อาจจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงก็ได้หรือบางทีมันอาจจะทำให้เงินลงทุนของคุณผู้ฟังกลายเป็นศูนย์ไปเลยก็ได้ดังนั้นควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนด้วยนะครับและวิดีโอต่อไปนี้เป็นวิดีโอที่ผมมาแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวของผมไม่ใช่วิดีโอมาชี้นำการลงทุนมาสอนการลงทุนหรือมาแนะนำการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับสวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับในวิดีโอนี้ผมก็อยากที่จะพูดถึงเรื่อง ทักษะหนึ่งที่เทรดเดอร์จำเป็นจะต้องมีนะครับถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะเป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จทักษะนี้จำเป็นมากๆเลยนะครับทักษะนี้ก็คือ Resilience Skill Resilience Skill คืออะไรถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือการล้มได้แต่เรานั้นจะต้องลุกเร็วครับล้มได้เนาะไม่ว่าใครก็ตามนะครับในการเทรดเราก็สามารถที่จะล้มได้แต่นั่นนะครับเราก็ต้องลุกได้เช่นเดียวกันทักษะ Resilience Skill เป็นทักษะที่จำเป็นมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะในยุคนี้เนาะในทศวรรษนี้เป็นยุคที่โลกของเรานั้นเต็มไปด้วยเรื่องราวต่างๆเลยครับเป็นช่วงที่โลกของเรากำลังมีการเปลี่ยนผ่านเนาะก็เลยทำให้บางทีทักษะบางทักษะเราอาจจะใช้ไม่ได้หรือบาง skill ที่เราเคยมีก็อาจจะใช้ไม่ได้ดังนั้นการเรียนรู้แล้วก็ล้มลุกคลุกคลานมันเป็นเรื่องธรรมดามากๆเลยนะครับสำหรับโลกในยุคนี้เนาะแถมมีโควิดเข้ามาอีกนะครับและล่าสุดก็มีสงครามยูเครนรัสเซียเข้ามาอีกนะครับและในอนาคตเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเนาะดังนั้นทักษะ Resilience จึงเป็นทักษะที่สำคัญมากๆเลยนะครับทักษะนี้จริงๆแล้วเป็นทักษะที่ไม่ใช่แค่วงการในการเทรดเนาะที่จำเป็นจะต้องมีนะครับไม่ใช่แค่ว่าเทรดเดอร์ในตลาด Forex เทรดเดอร์ในตลาดหุ้นเทรดเดอร์ในตลาดคริปโตนะครับจำเป็นจะต้องมีจริงๆแล้วทักษะนี้ ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะเคยได้ยินมาบ้างแล้วนะครับโดยเฉพาะในวงการธุรกิจในช่วงที่โควิดเข้ามาใหม่ๆเนาะเราก็มักจะเห็นว่ามีนักธุรกิจหลายคนมีผู้ประกอบการหลายรายเลยทีเดียวที่ต้องล้มไปแต่ก็มีหลายๆคนทีเดียวนะครับที่สามารถที่จะ กลับมาได้อีกครั้ง กลับมายืนได้อีกครั้ง แม้มันอาจจะไม่ได้สง่าผ่าเผยสักเท่าไหร่ เนื่องจากสถานการณ์ต่างๆ มันก็ไม่เอื้ออำนวยเนาะ แต่นั่นนะครับ มันก็คือทักษะล้มได้ แต่ต้องลุกให้เร็วครับ ทักษะนี้สำคัญมากๆนะครับ ผมอยากจะขอยกตัวอย่างบุคคลดังนะครับ ที่มีทักษะ Resilience Skill แบบเห็นได้ชัดเลย ก็คือคนแรกโอปราห์วินฟรี เธอเป็นหนึ่งในสตรีที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมากเลยนะครับ ในสหรัฐอเมริกาเนาะ ปัจจุบันนี้เธอมีทรัพย์สินกว่า 2,600 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ ฟังดูแล้วเธอก็คืออภิมหาเศรษฐีคนหนึ่งเลย ก็คือ billionaire คนหนึ่งเลย แต่หลายๆ ครั้งเลย เราก็อาจจะไม่ทราบว่าจริงๆแล้ว เธอนั้นเติบโตมาอย่างยากลำบากนะครับ เธอนั้นเกิดมาในครอบครัวที่มีฐานะยากจนมากๆเลย เธอเป็นลูกสาวของแม่คนหนึ่งนะครับ ซึ่งแม่ของเธอก็เป็นวัยรุ่น ซึ่งก็ผ่านเรื่องราวหลายๆต่างๆมา แต่ว่าตัวโอปราห์วินฟรีนั้นเป็นคนที่เรียนดีครับ เธอก็เลยได้รับข้อเสนอหนึ่งให้ไปทำงานออกอากาศในสถานีวิทยุแห่งหนึ่ง ฟังดูแล้วก็เหมือนจะสดใสแล้วใช่ไหมครับ หลังจากที่เธอจัดรายการแรกไปนะครับ ในตอนแรกไป หลังจากปิดรายการลงโปรดิวเซอร์มาบอกเธอว่าเธอนั้นไม่เหมาะกับรายการทีวีนี้ อันนี้ถ้าพูดตรงๆก็คือเธอนั้นต้องยกเลิกโปรเจกต์รายการนี้ เธอนั้นไม่ได้ทำงานตำแหน่งนี้อีกต่อไปแล้ว ถ้าพูดง่ายๆก็คือตอนนี้เธอล้มแล้วนะครับ แต่นั่นนะครับ เธอมีทักษะ resilience skill ก็คือเธอสามารถที่จะกลับมาได้อีกครั้ง เธอจึงหันมาสร้างรายการของตัวเองครับ ชื่อรายการว่า The Oprah Winfrey Show เธอจึงกลายมาเป็นเจ้าแม่ในการจัดรายการทีวีแห่งสหรัฐอเมริกาเลยก็ว่าได้นะครับ เธอเป็นเจ้าแม่ทอล์กโชว์ เธอสามารถที่จะทำรายได้กว่า 300 ล้านดอลลาร์นะครับต่อปีเลยทีเดียว เรียกได้ว่าขึ้นแท่นอภิมหาเศรษฐี เรียกได้ว่าเธอเริ่มต้นจากชนชั้นแรงงานนะครับ แต่เธอก็สามารถที่จะก้าวสู่คำว่าอภิมหาเศรษฐีได้ หรือว่าเศรษฐีพันล้านนั่นเองนะครับ ก็เรียกได้ว่าทักษะที่เธอมีก็คือ resilience skill มันมีคำกล่าวหนึ่งนะครับที่เธอกล่าวไว้ว่าทำสิ่งที่คุณคิดว่าทำไม่ได้ แล้วคุณก็ล้มเหลวกับมัน เมื่อเราล้มเหลวปุ๊บ เราก็เริ่มต้นใหม่ทำครั้งที่ 2 ให้ดีมากยิ่งขึ้น เพราะคนที่ไม่เคยล้มเหลวก็คือคนที่ไม่เคยปีนขึ้นเขาสูงน่าสนใจมากๆเลยนะครับ ทีนี้ก็ยังมีประโยคต่อนะครับ เธอบอกว่าจริงๆ แล้วสิ่งที่คุณกลัวที่สุดมันไม่มีอำนาจเลย แต่ความรู้สึกกลัวต่างหากที่มันมีพลังเหนือตัวคุณ ฉะนั้นจงเผชิญหน้ากับความจริง แล้วคุณจะเป็นอิสระจากมันอันนี้ก็น่าสนใจมากๆเลยนะครับ คนต่อมาก็คือเซรีนาวิลเลียน เธอนั้นเป็นอดีตนักเทนนิสมือหนึ่งของโลกเลยก็ว่าได้นะครับ เธอได้กล่าวไว้ว่า ฉันไม่ชอบการพ่ายแพ้เลยสักนิด ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ฉันก็ไม่ได้เติบโตจากชัยชนะ แต่เป็นความพ่ายแพ้ต่างหากที่ทำให้ฉันเติบโตมากยิ่งขึ้น หากการที่เราได้รับชัยชนะคือของขวัญจากพระผู้เป็นเจ้า ความพ่ายแพ้ก็คือบทเรียนที่พระองค์สอนเรา อันนี้เราก็เห็นได้ชัดเลยนะว่า จริงๆแล้ว ชัยชนะมันก็คือรางวัล แต่ว่าบางทีการที่เราจะเก่งขึ้นมันก็อาจจะไม่ได้มาจากชัยชนะนะ แต่มันอาจจะมาจากการที่เราเรียนรู้จากความพ่ายแพ้ของเรา คนสุดท้ายครับ เนลสัน แมนเดลาเป็นหนึ่งในผู้นำชาวแอฟริกาใต้ที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมากนะครับ มีอิทธิพลเป็นอย่างมากเลย แต่นั่นนะครับ เส้นทางของเขาก็ไม่ได้ราบรื่นเนาะ เส้นทางของเขาก็เต็มไปด้วยความยากลำบากนะครับ เนลสันเคยกล่าวไว้ว่า อย่าตัดสินผมจากความสำเร็จ แต่ให้ดูจากจำนวนครั้งที่ผมล้มเหลว และผมสามารถที่จะกลับมาลุกขึ้นได้อีกครั้ง นอกจากนี้นะครับยังมีหลายๆคนเลยเนาะที่เราเห็นเขาประสบความสำเร็จ เราก็อาจจะคิดว่าเส้นทางชีวิตของเขา มันก็อาจจะสวยงาม แต่จริงๆแล้ว จากที่ผมศึกษามาเนาะน้อยมากๆนะครับ ที่จะสามารถที่จะทำธุรกิจแล้วมันจะออกดอกออกผลได้งอกงาม หลายๆครั้งเลยหลายๆคนเลยทำธุรกิจก็ต้องเจอกับอุปสรรคต่างๆนะครับ ยิ่งทำการใหญ่เท่าไหร่ จะเรียกได้ว่าไม่มีปัญหาเนี่ยมันก็คงเป็นไปไม่ได้เนาะก็คงจะเก่งเกินไปแล้วนะครับ ทุกๆคนก็มีปัญหายิ่งทำงานใหญ่เท่าไหร่ ก็มีปัญหาแต่ว่าหลายๆคนที่กลายเป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดัง หรือว่ามีทรัพย์สินเงินทองมากมายหลายๆ ครั้ง เขาก็ผ่านการล้มเหลว แล้วก็กลับมาได้อีกครั้งหนึ่งอันนี้คือทักษะ Resilience นะครับ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า 3 ปัจจัยหลักๆ ของทักษะ Resilience มีอะไรบ้าง ข้อแรกก็คือการยอมรับความจริงครับ ก่อนที่เราจะไปทำอะไรเลยเนาะ ก่อนที่เราจะรู้ว่ามันล้มเหลวเนี่ย เราจะต้องยอมรับความจริงก่อนว่ามันล้มเหลวแล้วนะครับ เราถึงจะรู้ตัวเนาะ ดังนั้นการยอมรับความจริงจึงเป็นสิ่งที่สำคัญครับ ข้อที่ 2 กล้าที่จะทบทวนตัวเอง อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยเนาะ เมื่อเรารู้สึกว่าเราล้มเหลวไปแล้วนะครับ หรือว่าเราพลาดพลั้งอะไรไปแล้ว เราก็กลับมาทบทวนตัวเองว่า เอ๊ะทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะครับ หรือสาเหตุอะไรกันที่ทำให้ตัวเรานั้นล้มเหลว ข้อที่ 3 ก็คือการใช้ประโยชน์จากสิ่งที่เรามี ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือ เรานั้นจะกลับมาลุกได้อีกครั้งเนาะ ทีนี้เราก็ต้องมาดูก่อนว่าเรามีอะไรที่ได้เปรียบนะครับ ก่อนที่เราจะลุกขึ้นมา พอเรารู้ว่าอะไรคือจุดแข็งของเราอะไรคือสิ่งที่เรามีแล้วรู้สึกว่า มันคือสิ่งที่เราได้เปรียบนะครับ เราก็นำสิ่งเหล่านั้นมาพัฒนาให้ลุกขึ้นมาอีกครั้ง กลับมาสู้ใหม่อีกครั้ง นี่เป็น 3 ปัจจัยหลักๆของทักษะ Resilience Skill นะครับ ทีนี้ผมก็มี 10 คู่มือแล้วกันนะครับ เป็น 10 คู่มือสำหรับเทรดเดอร์ ถ้าอยากมีทักษะ Resilience Skill เราสามารถที่จะทำได้อย่างไร เริ่มจากข้อแรกกันก่อนนะครับ ข้อแรกก็คือสังเกตในสิ่งที่คนทั่วไปมองข้าม เมื่อเทรดเดอร์หลายๆ คนกำลังประสบปัญหาเกี่ยวกับการขาดทุนนะครับ หรือว่าพอร์ตแตกพอร์ตระเบิดเนาะ บางทีเราก็อาจจะมีความรู้สึกผิดหวัง ท้อแท้ เศร้าใจ อาจจะรู้สึกแย่กับตัวเองด้วยนะครับ อันนี้ผมมองว่าไม่ใช่บางทีหรอกเนาะ ทุกทีนั่นแหละครับ ก็จะทำให้เรารู้สึกผิดหวัง ท้อแท้ เหนื่อย อยากที่จะเลิกเทรดไปเลยนะครับ การเทรดมันคืออะไรกัน มันคือสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกผิดหวังมากที่สุดเท่าที่เราเคยทำมาเลยอะไรประมาณนี้นะครับ เมื่อเราเผชิญหน้ากับความล้มเหลวเนาะ แต่นั่นนะครับ เราก็ควรที่จะกลับมาศึกษาว่า เอ๊ะ เราพลาดพลั้งตรงไหนไป ทำไมการเทรดของเราครั้งนี้ถึง ให้ผลลัพธ์แบบนี้ ทีนี้เราก็ควรที่จะมองโลกอีกมุมหนึ่งเนาะเพื่อว่าให้เรานั้นมีแรงฮึดมีแรงบันดาลใจให้เราสามารถที่จะกลับมาได้อีกครั้งนะครับให้เรานั้นมองไปที่รอยยิ้มบนหน้าลูกของเราหรือว่าถ้าเกิดว่าเรายังไม่มีลูกเนาะเราก็ลองมองไปที่แสงแดดอันอบอุ่นรอบตัวเรา อาหารที่วางไว้อยู่บนโต๊ะของเราต้นไม้ที่ผลิดอกออกผลออกมาหรือมองภาพที่เราเคยมีความสุขการมองแบบนี้บางทีก็อาจจะทำให้เรานั้นปล่อยวางเรื่องคำว่าขาดที่เราติดอยู่ในใจอาจจะทำให้ความรู้สึกที่เรารู้สึกว่าเราขาดอะไรไปจากการขาดทุนนะครับการผิดหวังกับตัวเองมันปล่อยวางขึ้นและเราควรที่จะอยู่กับปัจจุบันด้วยนะครับสิ่งที่เราทำพลาดไปแล้วเราก็รู้ดีเนาะว่ามันไม่สามารถที่จะกลับไปแก้ไขอะไรได้แล้วเราก็ควรที่จะกลับมาอยู่กับปัจจุบันแล้วก็นำสิ่งที่เราเคยผิดพลาดมาเรียนรู้แล้วก็ปรับปรุงใหม่ด้วยนะครับข้อที่2ก็คือฝึกทักษะการเห็นอกเห็นใจตัวเองการเห็นอกเห็นใจตัวเองนะครับมีความสำคัญมากๆเลยนะครับดร.คริสตินเนฟศาสตราจารย์ประจำภาควิชาจิตวิทยามหาวิทยาลัยเท็กซัสได้กล่าวไว้ว่าความเห็นอกเห็นใจตัวเองหมายถึงการเพิ่มความเมตตาให้กับตัวเองการเข้าใจตัวเองไม่ใช่แค่ว่ารู้สึกดีกับตัวเองเมื่อเราทำได้ดีเมื่อเราเทรดได้กำไรถ้าจะเกิดว่าเราได้กำไรเราถึงรู้สึกดีอันนี้ไม่ได้นะครับจริงๆแล้วเราควรที่จะเมตตากับตัวเองอยู่ตลอดทุกช่วงเวลาในการศึกษาของดร.คริสตินเนฟเขาได้ทำการทดลองกับนักเรียนจำนวน 177 คนนะครับทำแบบทดสอบบุคลิกภาพเนาะเขาก็เลยได้พบว่าผู้ใดที่มีความเห็นอกเห็นใจตัวเองนะครับคือเห็นอกเห็นใจตัวเองเนาะเข้าใจตัวเองก็จะเป็นบุคคลที่มีความสุขมากกว่าคนที่ไม่มีความเห็นอกเห็นใจตัวเองข้อต่อมาครับข้อที่3เรียนรู้ที่จะมีความสุขอย่างไร้เหตุผลบางทีหลายๆครั้งเราก็อาจจะตั้งเป้าหมายว่าวันนี้นะครับเราต้องได้กำไรเท่านั้นเท่านี้เราถึงจะมีความสุขวันนี้เราได้กำไรเท่านั้นเท่านี้เราถึงจะพอใจเราถึงจะให้รางวัลตัวเอง อันนี้จริงๆแล้วตัวผมเองก็เคยทำนะว่าถ้าเกิดว่าเราเทรดได้กำไรสักอาทิตย์หนึ่งประมาณเท่านี้เดี๋ยวสุดสัปดาห์เราค่อยให้รางวัลตัวเองนะครับแต่พอเจอข้อนี้มาก็น่าสนใจมากๆเลยเขามองว่าเรียนรู้ที่จะมีความสุขอย่างไร้เหตุผลบางทีความสุขก็ไม่ต้องตั้งเงื่อนไขให้กับมันก็ได้นะครับเราควรที่จะเรียนรู้ที่จะมีความสุขโดยที่ไม่มีเงื่อนไขให้เหมือนกับการเต้นรำกลางสายฝนอย่างเพลิดเพลินอันนี้ถ้ามองไปที่ตัวผมเองนะครับ การที่เราเทรดได้กำไรกับการที่เราเทรดขาดทุนถ้าเกิดว่าเราทำตามระบบเทรดทุกอย่างนะครับก็เหมือนว่าเราได้ทำงานแล้วนะไม่ว่าผลลัพธ์มันจะได้กำไรหรือขาดทุนเนี่ยอันนี้มันก็มาจากความตั้งใจของเราวันนี้เราตั้งใจเต็มร้อยนะครับแต่ว่าสถานการณ์ต่างๆนะครับหรือว่าภาพของกราฟราคามันอาจจะไม่เป็นใจก็ได้แต่มันดีแล้วหรอที่เราจะต้องลงโทษตัวเองนะถ้าเกิดว่าเราทำเต็มที่แล้วจริงไหมครับข้อต่อมาครับข้อที่4ปล่อยใจให้สบายเมื่อคุณรู้สึกเหนื่อยล้ากับการเทรดนะครับเราก็ไม่ต้องไปฝืนครับเขาบอกมาว่า ปล่อยใจให้โล่งๆ ออกไปพักบ้าง ออกไปดูนกตกปลานั่งชิล อ่านหนังสือถ่ายรูปหรือทำกิจกรรมอะไรที่เราชอบก็ได้ หรือถ้าเป็นยุคนี้หลายๆคนก็อาจจะชอบดู Netflix นะครับ ชอบดู Disney ก็สามารถที่จะนั่งดูได้ เพราะบางที การที่เราจดจ่ออยู่ตลอดเวลาบางทีมันอาจจะทำให้เราเครียด และบางทีความเครียดเหล่านี้ก็อาจจะเป็นความเครียดที่เราไม่รู้ตัวก็ได้นะครับ ดังนั้นปล่อยใจให้สบายๆครับ และจากประสบการณ์ของตัวผมเองนะครับ การเทรดแบบใจสบายๆเนี่ย ส่วนใหญ่เลยมักจะได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าการที่เราเครียดเนาะ ผมไม่แน่ใจว่าคุณผู้ฟังเคยมีประสบการณ์แบบนี้ไหม ก็คือว่าเทรดไปขาดทุนนะครับ แล้วเราก็อยากที่จะได้ทุนคืนเนาะ เราก็เร่งการเทรดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น over lot บ้างแหละนะครับ นั่งเฝ้ากราฟบ้างแหละ บางทีเราก็ย่อ time frame ลงมาเล็กๆนะครับ สัก1หรือ5นาที เพื่อหวังว่ามันจะได้กำไรเร็วขึ้น ผมไม่แน่ใจว่าคุณผู้ฟังเคยมีประสบการณ์แบบนี้ไหม และคุณผู้ฟังช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังมีประสบการณ์แบบนี้ การทำแบบนี้มันทำให้คุณผู้ฟังได้ผลลัพธ์ที่ดีมากยิ่งขึ้นหรือไม่ อันนี้จากประสบการณ์ตัวของผมเองเลยนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ผมมีอารมณ์แบบนี้ เมื่อนั้นนะครับ ผมจะขาดทุนตลอดเลย ไม่เคยรอดเลย ดังนั้นผมก็เลยคิดว่าการเทรดแบบใจสบายๆเนี่ย ก็ได้ผลลัพธ์ดีกว่าการที่เราไปเครียดทำหน้าเข้มคิ้วขมวดอยู่ที่หน้าจอคอมด้วยนะครับ ข้อที่5ครับ เขาบอกมาว่าให้เรานั้นลืมเรื่องเงินครับ ฟังดูมันเหมือนง่ายเลยใช่ไหมครับ การลืมเรื่องเงิน แต่เขาบอกมาว่ามันมีประสิทธิภาพจริงๆครับ การลืมเรื่องเงินไม่ใช่ว่าการที่เราจะเทรดไปแล้วขาดทุนเท่าไหร่ก็ได้นะครับ แล้วเราก็ยิ้มแย้มสดใสเนาะ ไม่ใช่นะครับ การลืมเรื่องเงินหมายถึงว่าเรานั้นไม่ต้องไปโฟกัสกับจำนวนเงินมาก เรานั้นไม่จำเป็นจะต้องไปโฟกัสกับ ปลายทางมากว่าการเทรดครั้งนี้จะได้กำไรเท่าไหร่ แต่เขาอยากให้เราโฟกัสการกระทำของเรามากยิ่งกว่านะครับ ก็คือว่าเรานั้นได้ทำตามระบบเทรดที่เรามีหรือไม่ เรานั้นได้มีการจัดการบริหารเงินลงทุนที่ดีหรือไม่ เรานั้นมีการวางแผนก่อนเข้าเทรดที่ดีหรือไม่ ถ้าเกิดว่าเราทำตามนี้เป๊ะๆนะครับ ไม่ว่ามันจะขาดทุนหรือได้กำไร เราไม่ต้องไปคิดแบบนั้นครับ ถ้าเกิดว่าเราทำตามระบบเทรดทำตามแผนการเทรดอะไรของเรา อย่างพิถีพิถันแล้ว เขามองว่าเราก็ปล่อยไปเลยครับ อย่าให้เงินนั้นมีอำนาจเหนือตัวเรา และเราก็จะมีสติมากยิ่งขึ้น เราก็จะมองตลาดได้เป็นกลาง และสามารถที่จะแก้ปัญหาได้ออกมาดีที่สุดนะครับ อันนี้ก็น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ข้อต่อมาข้อที่6ครับ เปลี่ยนโฟกัสใหม่ อันนี้เขามีตัวอย่างมาด้วยนะครับว่าเปลี่ยนโฟกัสอย่างไร แต่ภาพรวมก็คือเปลี่ยนโฟกัสใหม่ ให้เรามองการเทรดไม่ควรที่จะไปเสี่ยงกับมันมากจนเกินไป เขาอยากยกตัวอย่างนะครับว่าให้เรานั้นมองไปที่ทางม้าลายนะครับ คุณผู้ฟังลองจินตนาการทางม้าลายดูนะครับ มันก็จะมีเส้นสีขาวเป็นขีดเป็นขีดใช่ไหมครับ ทีนี้ผมก็ตั้งโจทย์ให้คุณผู้ฟังว่า คุณผู้ฟังสามารถที่จะกระโดดเหยียบเส้นสีขาวโดยที่ไม่เอาเท้านั้นไปแตะพื้นถนนได้ไหม ผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังสามารถที่จะทำได้นะครับและผมเชื่อว่าถ้าท้าคุณผู้ฟังเนี่ยคุณผู้ฟังก็กล้าที่จะทำแต่เอาใหม่ครับทีนี้ผมไปทำแป้นนะครับไปทำแป้นเอาไว้ที่หน้าผาแบบนี้เลยนะครับทำไปทำไปแล้วขนาดอะไรเท่ากับทางม้าลายเลยนะครับแต่ว่าพื้นถนนก็จะเปลี่ยนเป็นหน้าผาหรือเป็นเหวเนาะทีนี้ผมก็จะท้าคุณผู้ฟังกลับไปว่าคุณผู้ฟังกล้าที่จะกระโดดไหมแต่ถ้าเกิดว่าพลาดเนี่ยก็ตกลงมาก็อาจจะเสียชีวิตได้นะครับเขามองว่าการเทรดก็ไม่ต่างกันเลยครับการเทรดของเราก็เหมือนกับการที่เราอยู่บนเส้นสีขาวอยู่แล้วแต่ว่าเรานั้นจะให้เส้นสีขาวนี้ไปอยู่บนหน้าผานะครับหรือว่าให้มันอยู่บนพื้นถนนดังนั้นเขามองว่าเราไม่ควรที่จะไปกดดันตัวเองมากจนเกินไปยิ่งเรากดดันตัวเองมากเกินไปเราก็ยิ่งไม่กล้าตัดสินใจทำอะไรยกตัวอย่างเลยสมมุติเรา over lot ไปก่อนหน้านี้เราควรที่จะเทรดแค่ 0.1 ล็อตแต่ว่าเราอยากที่จะได้กำไรเยอะๆเนาะทีนี้เราก็ over trade ไป5ล็อตอะไรแบบนี้นะครับพอเรา over trade ไปแบบนี้เมื่อเกิดการขาดทุนเพียงแค่ไม่กี่จุดเท่านั้นมันก็จะเป็นเงินจำนวนที่เยอะใช่ไหมครับเมื่อมันเป็นจำนวนเงินที่เยอะเนี่ยมันก็ยากในการตัดสินใจที่จะ stop loss ดังนั้นหลายๆ ครั้งเราก็ไม่กล้า stop loss เพราะเราได้วางล็อตที่ใหญ่เกินไปนั่นเองนะครับนี่นะครับเขาอยากให้เราเปลี่ยนโฟกัสใหม่ข้อต่อมาข้อที่7ครับจดจ่อที่กระบวนการไม่ใช่เป้าหมายจริงๆแล้วก็คล้ายๆกับข้อก่อนหน้านี้ที่ผมได้อธิบายไปนั่นก็คือ ถ้าเกิดว่าเรานั้นจดจ่อกับเป้าหมายมากจนเกินไปหมายถึงว่าเราจดจ่อว่าการเทรดครั้งนี้จะได้กำไรหรือขาดทุนเท่าไหร่มากกว่ากระบวนการบางทีการเทรดของเราก็จะเต็มไปด้วยความยากลำบากนะครับและการเทรดของเราก็จะเต็มไปด้วยความเสียสุขภาพจิตเลยเพราะเรามัวแต่ไปสนใจว่าการเทรดครั้งนี้มันต้องได้กำไรเท่านั้นเท่านี้นะครับหรือว่าการเทรดของเราขาดทุนแต่ทั้งที่การขาดทุนครั้งนี้มันก็มาจากการวิเคราะห์กราฟที่ดีที่สุดเท่าที่เราทำได้แล้วนะครับแต่เราก็ไปลงโทษตัวเองเนาะเราก็ไปตัดสินตัวเองเราก็ไปว่าตัวเองว่า ทำไมต้องทำแบบนี้ทำไมการเทรดครั้งนี้มันขาดทุนนะครับถ้าเกิดว่าเราโฟกัสแต่เป้าหมายบางทีไอกระบวนการที่สำคัญก็คือการที่เราปฏิบัติตามแผนการเทรดอย่างเคร่งครัด เราก็จะตัดตรงนี้ออกไปเราก็จะมีความรู้สึกว่าไอ้ตรงนี้เริ่มไม่สำคัญแล้วไอ้ออเดอร์ที่ติดลบเราไม่ปิดดีกว่าเราไปปิดออเดอร์ที่ได้กำไรดีกว่ามันก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นถ้าเกิดว่าเราสนใจที่กระบวนการมากกว่า เป้าหมายนะครับข้อต่อมาข้อที่8ครับมีความคิดที่ยืดหยุ่น คุณผู้ฟังน่าจะเคยได้ยินคำว่าไผ่ลู่ลมมักจะโอนเอียงไปตามสถานการณ์มักจะโอนเอียงไปตามลมได้ดีกว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นต้นไม้นะครับแล้วเราเป็นต้นไม้ที่แข็งเนาะ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีพายุหรือว่าลมแรงๆพัดมา ต้นไม้นั้นก็มีโอกาสหักโค่นได้ใช่ไหมครับ แต่ว่าไผ่ลู่ลมนั้นก็จะเอ็นเอียงไปตามลม เขาเลยมองว่าการเทรดของเราก็เช่นเดียวกันครับ เราก็ควรที่จะมีการยืดหยุ่นปรับพอร์ตของเราให้เข้ากับสถานการณ์ต่างๆนะครับ ยกตัวอย่างถ้าเกิดว่าช่วงนี้มันมีเหตุการณ์ต่างๆเข้ามาโดยที่เราไม่สามารถที่จะคาดการณ์ได้ เราควรที่จะมาปรับการลงทุนของเรามาปรับระบบเทรดของเรา สมมติก่อนหน้านี้เราจะเทรดที่1ล็อตแต่มันมีความเสี่ยงที่เพิ่มเข้ามา เราควรที่จะลดจำนวนล็อตลงดีไหมอะไรประมาณนี้นะครับ เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ข้อต่อมาข้อที่9ครับ อย่าหยุดเรียนรู้ อันนี้จริงๆแล้วเป็นทักษะที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ในช่วงนี้เนาะในยุคนี้เลยนะครับ ก็คือ lifelong learning ก็คือการเรียนรู้ตลอดชีวิต การเทรดก็เช่นเดียวกันครับ มีหลายๆอย่างเข้ามาเลยเนาะ ถ้าเกิดว่าเป็นเมื่อ 10 ปีที่แล้วเนี่ย ในช่วงที่ Forex ยังไม่ดังมากในบ้านเรานะครับ คนที่เทรดในโบรกเกอร์ Forex หลายๆคนเขาจะเทรดแค่คู่เงิน EU คู่เงิน GJ หรือคู่เงินต่างๆ แต่ว่าในยุคนี้เขาจะเทรดทั้งคริปโต เขาจะเทรดทั้งหุ้นนะครับ เห็นไหมครับว่าโลกของเราก็เปลี่ยนไปอยู่ตลอดเวลาเลยเนาะ ดังนั้นเราก็ควรที่จะมีการเรียนรู้พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะว่ามันก็จะมีระบบเทรด ก็จะมีเทคนิคการเทรดต่างๆเข้ามา เราก็ควรที่จะเรียนรู้เอาไว้ เรื่องพวกนี้เรียนไว้ไม่เสียหายครับ ไม่เสียเวลาด้วย ถ้าเกิดว่าเราได้ยินคำว่าการลงทุนมีความเสี่ยงทุกๆการลงทุนนั้น ก็จะมีความเสี่ยง เสี่ยงมากเสี่ยงน้อยก็ขึ้นอยู่กับว่าเรามีความเข้าใจหรือว่าสินทรัพย์เหล่านั้นเป็นอะไรใช่ไหมครับ แต่การลงทุนในความรู้ไม่มีความเสี่ยงเลยครับ การลงทุนในความรู้เรามีแต่ได้กับได้ ดังนั้นการลงทุนในความรู้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ถ้าเราจะลงทุนในตลาดหุ้น เราจะลงทุนในคริปโตเคอเรนซีเนาะ หรือว่าจะเข้ามาเก็งกำไรในตลาดค่าเงินอย่าง Forex การลงทุนในความรู้เป็นข้อบังคับ เป็นกฎบังคับที่เราจะต้องลงทุนกับตัวเองเลยนะครับ ข้อสุดท้ายครับ การฝึกสมาธิ การฝึกสมาธิเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ดีกับเทรดเดอร์มากๆเลยนะครับ เพราะมันจะทำให้จิตใจของเรานั้นสงบลง บางทีสิ่งที่เราเคยคิดไว้เนาะว่า ฉันอยากจะได้ทุนคืน ฉันขาดทุนไป เมื่อเรานั่งสมาธิ มันก็อาจจะทำให้เราสงบมากยิ่งขึ้น และบางทีความเงียบนี่แหละครับ อาจจะทำให้เราเข้าใจตัวเรามากยิ่งขึ้น บางทีการที่เราจะลงมือทำแบบขาดสตินะครับ อยากที่จะเอาเงินคืนเนาะ แล้ว overtrade ถ้าเราได้นั่งสมาธิ แล้วก็ลองทบทวนดู เราก็จะคิดว่า เอ๊ะ สิ่งเหล่านี้ไม่สมเหตุสมผลเลย ก่อนหน้านี้เราคิดอะไรอยู่ ทำไมเราถึงอยากทำแบบนั้น นี่นะครับ เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยเนาะ แต่ตัวผมเองเป็นคนที่ไม่นั่งสมาธิเลยนะครับ แต่ว่าผมเองก็จะมีวิธีการทำสมาธิที่ อันนี้ผมก็ไม่ได้บอกว่าเรานั้นจะต้องมานั่งสมาธิ กำหนดลมหายใจเข้าออกอะไรประมาณนี้นะครับแต่ส่วนตัวผมเองการฝึกสมาธิของผมก็จะเป็นการนั่งเฉยๆนี่แหละครับแล้วก็จิบกาแฟในตอนเช้าอันนี้ก็เป็นการทำสมาธิของผมแล้วนะครับบางทีก็จะเปิดช่อง Forex Trader ก็คือช่องของตัวเองนี่แหละครับฟังดูว่า เราพูดอะไรไปแล้วเรามีความผิดพลาดตรงไหนไหมนะครับบางทีก็จะมีคำว่านะครับเยอะจนเกินไปก็จะนำมาปรับปรุงพัฒนาแก้ไขนะครับขอบคุณสำหรับการรับฟังถึงตรงนี้นะครับอย่างไรก็ตามฝากกดไลค์และกด Subscribe พวกเราด้วยนะครับและกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่เราตั้งใจทำออกมาในทุกๆวันเลยนะครับและคอมเมนต์ในช่อง YouTube นะครับผมอาจจะมีการตอบช้านิดนึงนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้เรายังไม่มีทีมงานมาช่วยตอบเนาะส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนไม่กี่คนเองนะครับรวมถึงตัวผมเองด้วยที่ช่วยมาตอบนะครับดังนั้นผมก็ขออภัยด้วยนะครับถ้าเกิดว่าคอมเมนต์ในช่อง YouTube อาจจะมีการตกหล่นไปบ้างแต่อย่างไรก็ตามผมก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชมรับฟังถึงตรงนี้ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
uhas.com เราคือเพื่อนแท้นักเทรด